ส่องความน่ารักน้องเป่าเปาลูกสาวแม่กุ๊บกิ๊บลูกซุปตาร์แต่ติดดินเวอร์ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มบี้ทัศภาคและภรรยาสาวอย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เพราะว่าน่ารักอบอุ่น แถมยังมีโมเมนต์น่ารัก อบอุ่นในครอบครัวออกมาให้ติดตามกันตลอดอีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าทายาททั้งสองคนอย่างน้องเป่าเปาและน้องเป่าเป้ก็เป็นขวัญใจของพี่ๆชาวเน็ตด้วยล่ะค่ะ เพราะนอกจากน้องเป่าเปาและน้องเป่าเป้นั้น จะน่ารักน่าเอ็นดูยังเติบโตมาอย่างดี โดยเฉพาะน้องเป่าเปาที่มักได้รับคำชมจากพี่ๆชาวเน็ตเสมอ ในเรื่องของการวางตัว ซึ่งก่อนหน้านี้แม่กุ๊บกิ๊บเคยโพสต์ภาพความติดดินน้องเป่าเปาไว้ในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่น ลูกสาวดิฉันเองค่ะ นั่งกินที่อื่นกินไม่ลง ต้องมานั่งกินในครัวกับพี่บีป้าไม้ งานนี้ทำเอาพี่ๆชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่นว่าน่ารักมาก เพราะนอกจากติดดินแล้ว ยังกินง่ายอยู่ง่าย ไม่ถือตัวอีกด้วย เพราะแม้เป็นแค่พี่เลี้ยง แต่น้องเป่าเปาก็รักและให้ความเคารพทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้อยครอบครัวมากๆ ที่ลูกเจ้าของบ้าน จะมานั่งกินข้าวกับพี่เลี้ยงหรือว่าแม่บ้านแบบนี้ งานนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับแม่กุ๊บกิ๊บจริงๆค่ะ เพราะว่าสอนลูกได้ดีมาก เพราะนอกจากเป่าเปารู้จักการวางตัวที่ดีแล้ว ยังเป็นเด็กที่มีความสามารถรอบด้านอีกด้วย นั่นเองล่ะค่ะ